สวัสดีค่ะ พบกับรายการเจาะลึกความสำเร็จค่ะ แหมวันนี้นะคะ เป็นที่หลาย ๆ คนนะคะ ตั้งตารอนะคะ ที่จะโฟนอินเข้ามานะคะ ทุกวันอังคารค่ะสองทุ่มครึ่งนะคะ และแน่นอนค่ะ เราอยู่กับผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะ คุณพิชานันท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะคะอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวเองนะคะนามสกุลแล้วก็ตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ พิชานันท์ อภิปรัชญาพงศ์ค่ะ ตำแหน่ง Director ทวินเน็ตเวิร์กนะคะ
ค่ะวันนี้พร้อมนะที่จะตอบโฟนอินนะ
อ๋อค่ะ พร้อมค่ะ
โฟนอินกันมาได้เลยนะคะ เบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้นะคะเรามาตอบข้อสงสัยแบบเจาะลึกถึงแบบไม่เจาะลึกเราตอบให้หมดเลย
ค่ะ
นะคะอ่าเรามาเท้าความนะคะ นิดนึงว่าพี่พิชานันท์ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ทำอยู่ที่จอยอินคอยก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรมาคะ
ค่ะ ค่ะทำจอยคอย ก็อยู่สรรพากรพื้นที่สิบค่ะ ก็ค่ะ
กี่ปีแล้วคะอยู่ตรงนี้สิบ
อยู่ที่นี่ค่ะ สิบปีแล้วค่ะ
สิบปีแล้วนะคะตอนนี้รายได้นะคะ
สิบปีแล้วค่ะ
แตะหลักอะไรแล้วดีกว่า
ก็เลขตัวเลขหกหลักค่ะ
อ่าหกหลักแล้วนะคะก็คือว่าตอนนี้งานที่ทำอยู่ก็คือว่าเลิกทำไปแล้วนะคะตอนนี้มาทำเต็มตัวแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ เลิกทำแล้วค่ะ ค่ะ ทำที่จอยแอนด์คอยเต็มเวลาค่ะ
อันนี้เราอยากจะแนะนำคนที่ยังไม่ได้ทำยังไงคะ
ค่ะ ก็เริ่มต้นไม่ได้ยากหรอกค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราอย่ากลัวนะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเราอย่ากลัว แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ Joy and Coin เหนือชั้นเหนือกว่าธุรกิจขายตรงที่อื่นนะคะ ก็คือสามารถสามารถแตกต่างกว่าห้างอื่นได้อย่างไรตรงนี้ก็คือสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรามีห้างนะคะ ก็เหมือนห้างช้อปปิ้งเหมือนกับห้างทั่วๆไปนี่แหละค่ะ แล้วก็เรามีทุกสิ่งทุกอย่างคือวิธีการในการทำตลาดนะ
ค่ะ
แล้วก็หลักการทำการตลาดก็คือหลักการตลาดท่านประธานวางระบบให้เราหมดแล้วอะค่ะ เรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือเข้ามาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทำตามที่ท่านวางระบบไว้ให้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะก็ก็ในรายการเจาะลึกความสำเร็จมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่จะเราประชาสัมพันธ์ออกไปนะคะก็คุณผู้ชมก็สามารถติดตามนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ
เจ ซีที
ค่ะ
วี คือช่อง หนึ่งสองหกได้นะคะแต่ว่าในเดือนถัดไปเมษายนเนี่ยค่ะก็เปลี่ยนนิดนึงนะคะเป็นช่อง
หนึ่งสองหกค่ะ ค่ะ เราจะใช่ ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสอง นะคะหรือว่าอีกช่องหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็สามารถนะคะไปชมกันได้ค่ะ
ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม แซด นะคะสองสี่ห้าหรือว่าบางคนคือเขาอาจจะอุ๊ยดูไม่ทันหรือว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่หน้าจอเราไปที่
ดูไม่ทัน ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ได้นะคะ ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
จ้ะ
ดอท เจ ซี ที วี ไทย ดอท คอม คือนี่คือเป็นทุกช่องทางที่จะนำ
ค่ะ ค่ะ
เสนอให้คุณผู้ชมได้ดู
ค่ะ
ได้ติดตามได้เจาะลึกได้ถามตอบเหมือนในวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เข้าถึงปัญหาเลยว่า
ค่ะ
ปัญหาที่มีอยู่ติดค้างอยู่ในใจ
ค่ะ
อันที่เป็นปัญหาหลักเลยของในทีมมีไหมคะที่ติดค้างอยู่ในใจของในทีมมักจะแก้ประจำเลย
อ๋อ คือ อ่า ปัญหาของที่เจอบ่อยๆก็คือ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้ว เอ่อ คือความไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจตรงไหนล่ะคะ
คือ ไม่เข้าใจเรื่องการวางระบบสายงานค่ะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นญาติพี่น้องกัน ถ้าการทำงานที่เราทำคือเราจะไม่เจอปัญหา
ค่ะ
เราก็จะวางทีมเดียวกันอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าว่าเป็น เอ่อ อยู่สถาบันเดียวกันนะคะ
ค่ะ
อยู่โรงเรียนเดียวกัน เราก็จะวางเป็นทีมอะค่ะ เพื่อจะปัญหาที่จะเจอคือจะไม่ต้องมาแย่งลูกค้ากันเองอะค่ะ โดยระบบของท่านประธานที่เอื้อให้ทุกคนมีผลงานอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่เราไปหามา
ค่ะ
หลาย ๆ คนอาจจะงง เราจะไปหาจากหลืบไหนดีคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ตรงนี้เรามี อ่า ที่ไหนก็ได้นะคะ ในโลกใบนี้ที่มีคำว่าคนอยู่ที่ไหน
ค่ะ
นั่นคือทรัพย์สินของเรา เราก็สามารถรวยกระจายได้ค่ะ นะคะ
คือเราจะไปเริ่มพูดยังไงก่อนคะเออนั่นแหละค่ะ
เริ่มพูดยังไงก็คือ
นี่คือความเข้าใจเนาะเบื้องต้น
อ่าเราก็คือสิ่งสำคัญที่สุดนะ
ค่ะ
เราก็ทำหน้าที่เป็นมนุษยสัมพันธ์ที่ดีก่อนนะคะการมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในที่นี้หมายความว่าเรามีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ ค่ะ
เจอใครยิ้มกับเราเราก็คุย เรามีหน้าที่บอกเล่าเรื่องดีๆให้เขาฟังอะค่ะ ใจเราบริสุทธิ์ที่จะเล่าเขาฟังไหม ใจเราจะช่วยเขาเต็มที่ไหม จะช่วยเขาจริงๆด้วยใจเราบริสุทธิ์หรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ก็คือหนึ่งช่วยคน อ่า คนป่วยก็ให้สุขภาพดีขึ้นนะคะ
อาค่ะ
ช่วยคนจนก็ให้กลายเป็นคนรวย ช่วยคนหมดโอกาสสิ้นหวังนะคะ อ่า หมดความหวังแล้ว Joy and Coin ก็ช่วยได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไร
ใครก็แล้วแต่ค่ะ ไม่ว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่
เนาะ
ขอเพียงคือว่า คือคุณต้องมาศึกษาเรียนรู้เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
หลายหลายคนก็ยังกังวลเรื่องธุรกิจว่ามัน มัน มันจะใช่เหรอ
ใช่มันจะช
มันจะมั่นคงจริงเหรอแต่สำหรับพี่นันตอบทุกท่านได้เลยนะคะว่า
นั่นน่ะสิคะ
อ่า ตัวเองยอมรับในความมั่นคงของ Joy and Coin ค่ะ
ค่ะ
มั่นคงถึงตระกูลเลยนะคะ ไม่เฉพาะจบแค่สิ้นเราอย่างเดียว
ค่ะ
เราไปถึงลูกถึงหลานเราเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเฉพาะตัวเราแล้วจบเลยมันไม่ใช่ ท่านประธานเราวางโครงสร้าง วางแบรนด์ไว้นะคะ ก็คือต่อ ต่อถึงทายาทเราได้เลยค่ะ สิ้นบุญทายาทท่านประธานก็ยังวางบล็อกไว้อีกว่า ต่อทายาท ทายาทสู่ทายาทอย่างนี้ค่ะ
โอ้โฮ
นี่คือ Joy and Coin อะค่ะ
คือแบบ ได้รายได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะที่นี่เราไม่มีการทำยอดนะคะ
ค่ะ
ที่นี่เราคือสมัครครั้งเดียว ไม่มีการต่ออายุสมาชิก
ค่ะ โอ้ ไม่มีการทำยอดด้วย
ที่นี่ ใช่ค่ะ คือ คือเราทำเหมือนคนไทยชอบอยู่แล้วค่ะ เขาชอบทำงานเป็นกะ กะจะทำก็ทำ
ค่ะ
กะจะไม่ทำก็ไม่ทำ
ค่ะ
ว่างฉันก็ทำ ไม่ว่างฉันก็ไม่ทำ อย่างพี่ไทยเราเนี่ยค่ะ ก็คือขยันเป็นพักๆ อย่างเนี้ยค่ะ ยิ่งปี ห้าห้าแปด ที่จะเกิดขึ้นในประเทศทุกประเทศ อาเซียนก็เปิดการค้า โอ้โห ยิ่งใหญ่เลยค่ะ เราเตรียมเลยค่ะ
ค่ะ
ผนึกกำลังไว้ ท่านประธานวางแผนมาเลเซีย แล้วก็มีสาขาแล้วใช่ไหมคะ อ่า เขมรลาวนะคะ เราก็มีระบบการตลาด
ค่ะ
คือเรามีสาขาสินค้าเรามีรองรับให้เลยค่ะ ระบบ อ่า e-wallet ของเราที่โด่งดังที่สุดตอนนี้ค่ะ e-wallet ของเราอยู่มุมไหนก็แต่ในโลกใบนี้ซื้อขายได้ อ่า สั่งสินค้าได้ ออนไลน์ถึงหน้าบ้านภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่านะคะ ก็เตรียมพร้อมในทุกรูปแบบนะคะ
เตรียมพร้อมค่ะ เขาว่าปี ห้าแปด จะเกิดขึ้นนะ ถ้าคนไทยยังไม่เตรียมพร้อม พี่ พี่อันถือว่าค่อนข้างจะ จะด้อยโอกาสนะคะ ถือว่าล้าหลังก็แล้วกัน ตกยุคก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนใหม่ ๆ หรือว่าทำงานอยู่ตอนนี้ แล้วเจอปัญหานะคะ
ค่ะ
สามารถโทรถามพี่พิชานันท์ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รอตอบข้อสงสัยให้ตอนนี้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง นะคะ แปด ห้า เจ็ด ห้า นะคะ เราปล่อยสายตลอดเวลานะคะ บางคนอาจจะแบบไม่กล้าถาม บางคนก็อาจจะไม่กล้ามาบริษัทเลยแหละ
ใช่ค่ะ ค่ะ
บางคนก็มีใหม่มาก
ค่ะ
คือไม่รู้จะทำยังไงใช
มัน ไม่รู้จะเดินยังไงอะค่ะไม่รู้จะวางระบบกับตัวเองยังไง
่ค่ะ
ก็ตรงนี้เราจะมีพี่เลี้ยง
ค่ะ
เรามีโค้ชให้ในทีมเวิร์กนะคะ
ค่ะ
เราจะทำงานเป็นทีม เราคุณไม่ได้ทำคนคนเดียว
ค่ะ
แต่ในมุมมองของเราส่วนใหญ่แล้วถ้าทำเครือข่าย เราไม่ใช่มองแค่ว่าธุรกิจ แต่เรามองลึกไปกว่านั้นคือเป็นเหมือนกับเหมือนกับพี่กับน้องนะคะ เป็นเสมือนครอบครัวเดียวกันมากกว่าค่ะ
ค่ะ แล้วเครื่องมือนะคะที่ที่จะให้กับคนใหม่
เครื่องมือใช่ไหมคะ
ๆ เขามีอะไรบ้างคะ?
อ่า เครื่องมือก็คือส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้โทรศัพท์กันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในโทรศัพท์นั่นแหละค่ะ ท่านรู้ไหมคะว่าท่านประธานเรานะคะ ลิงก์คือเชื่อมโยงกันได้หมด สามารถที่จะเปิดดูท่านประธานเรา ใช้ท่านเลย ท่านบอกว่าอยากจะยังไงก็แล้วแต่ท่านวางโครงสร้างแล้ว เราเพียงแต่ใช้ท่านให้เป็นนะคะ ใช้โทรศัพท์อะค่ะนะคะ ก็ไปที่ World เจ ซี นะคะแล้วก็เปิดไปที่เอ่อจะต้องการทราบข้อมูลเรื่องสินค้าต้องการทราบเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
อ่า ความก้าวหน้า หรือวิสัยทัศน์ของท่านประธานเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปยังไง ก็เพียงคุณไลฟ์เป็นกดเป็นหรือสัมผัสเป็นนะคะ เปิดไปที่ เอ่อ พอพาน สามตัว ถ้าบางคนบอกพอพานไม่มีหัวใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้อายุ เจ็ดสิบ อายุ แปดสิบ ในทีมงานพิจารณาเขาก็ใช้ iPhone หรือใช้ iPad กันทั้งนั้นเลยค่ะ เขาจะใช้เครื่องมือที่ท่านประธานวางให้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือไม่จำเป็นต้องพูดเก่ง ไม่จำเป็นต้องมีความรู้เยอะ
เออ เราพูดไม่เก่งเลยชวนไม่ได
พูดไม่เก่งหรอกค่ะแต่ว่าส่วน้นี้เราจะมีเครื่องมือให้ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
โดยที่ว่าท่านพูดไม่เก่ง แต่ท่านประธานพูดให้อะคะ ใช้ท่านดิคะ วันนี้ท่านเก่งมาก ใช้ท่านเลยค่ะ ก็เพียงเราเปิดไปไลฟ์ลูกค้าดู แล้วก็ให้ลูกค้าดูนะคะว่านี่นะคะท่านประธานเรา
ให้ ให้ลูกค้าดูท่านประธานพูดแทนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็บางคนบอกเนี่ยค่ะเราไม่ต้องพูดเองค่ะนะคะ
เออ เราไม่ต้องพูดเอง ค่ะ
เราก็ใช้เนี่ยค่ะ อ่า สาธิตเลยไหมคะ
ได้ค่ะ ได้เลย
อ่าสาธิตเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ให้ท่านประธานพูดเลยค่ะ เราไม่ต้องพูดเอง เราไม่ต้องเก่งค่ะ อยู่ที่นี่ ไม่จำเป็นต้องเก่งนะคะ เราก็ให้ท่านประธานพูดเลยค่ะ นะคะ
ค่ะ
ว่า เออ การทำงานทำอย่างไร อ่า เรามีความแตกต่างยังไง แตกต่างจากที่อื่นอย่างไรนะคะ นะ
เออถ้าเกิดเรารู้เทคนิคเนาะ
นะ
ก็ง่ายเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ถ้าเกิดมาปรึกษาคุณวิชานันท์นะบางคนอาจไม่ต้องงงอยู่บ้าน
อ่า ใช่ค่ะ
เออ ฉันจะตอบยังไง พูดยังไง จะบอกเพื่อนยังไงเบื้องต้น
ใช่
ใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ย เออ ถ้าเกิดว่าฟังจากที่คุณวิชานันท์อธิบาย
ใช่ค่ะน่ะ
เออ เขาเริ่มเข้าใจ
เราก็กดไปหานะคะ เนี่ยก็ใช้โทรศัพท์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็จะมีรูปภาพท่านประธาน แล้วก็เราก็สามารถ อ่า ลิงก์เชื่อมโยงได้หมดเลยค่ะ
แล้วก็ให้ลูกค้าของเราหรือเพื่อนของเรา
นะคะ ใช่ค่ะ นะคะนี่คือ World World เจ
นะคะสามารถดูได้
ซี อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางทีเราก็ใช้โทรศัพท์อยู่แล้วอะ
ใช
แต่โทร่ศัพท์เราเนี่ยสามารถ สามารถแปลงเป็น เป็นทรัพย์สินที่มูลค่าอย่างน้อย หลักล้านก็ได้เลยค่ะแค่คุณกดเป็นนะ
ต้องรู้วิธี นะ ใช่ไหมคะ?
วันๆคุณไลฟ์เป็นกดเป็นใช้ชีวิตเนี่ยอันเนี้ยก็ไปที่ เวิร์ เจ ซี คุณเห็นไหม เวิร์ เจ ซี เนี่ย
อา นะคะ
เวิร์ เจ ซี ปุ๊บก็แค่เปิดไปปุ๊บอ่ะท่านประธานมาสิคะอย่างเงี้ยค่ะ รายการทีวีเหรอคะ อยากจะดูรายการอะไรคะพี่ รายการ JCTV อ่ะเราไปที่
อา
เวิร์ เจซี นะคะ เราก็จะมีดาวน์โหลดให้แล้วก็แค่ใช้มือสัมผัสจิ้มไป
ค่ะ
แค่เนี้ยจบแล้ว
เห็นไหม
แล้วแค่เนี้ยมีตังค์แล้ว เห็นไหมคะเนี่ยค่ะอ่ะดูเลยค่ะ
ลและอาเห็นไหมขึ้นมาแล้วภาพขึ้นมาแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมคะอ่า เดี๋ยวนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะ
ค่ะ
อ่าแนะนำลูกค้าภายใต้องค์กรซ้ายห้าขวาห้าไปเที่ยวฮ่องกงมาเก๊ากับท่านประธาน
ค่ะ
โอ้โห
อา
สุดยอดไหมอ่าแล้วเราบอกลูกค้าบอกฮ่องกงมาเก๊าเป็นไงอยากดูก่อน ก่อนจะไปเที่ยวทำยังไงคะ เราไล่มาดูกัน นี่ฮ่องกงมาเก๊าค่ะนะคะเป็นยังไง
ค่ะ แล้วก็มีรายละเอียดให้ดู
เราก็มีรายละเอียดนี่คือสินค้าใช่ไหมคะ เอาละค่ะ
ค่ะ
เราอยากจะรู้ว่าใครมั่งที่ประสบความสำเร็จที่นี่ อยากจะรายการ Just Change เป็นยังไงเปลี่ยนชีวิตคนได้อย่างไรเหรอคะ
อาค่ะ
ไม่เข้าใจ
เราก็จิ้มเข้าไปดู
ปั๊บกดไปค่ะ จิ้มไปแค่นี้เองค่ะอ่ะนะคะ หรือถ้าเป็นภาษา <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ใหม่ๆก็จะมาอะไรนะ กดเป็นใช่ไหมไลฟ์เป็นนะคะเราก็สามารถทำได้เนี่ยค่ะ
อาทัชอาทัชสกรีน
เห็นไหมนะเรามีคุณประสบความสำเร็จพูดเราก็โอ้โหแจ๋วไหม
เออ เราก็นั่งฟังไปสิเนาะ
ก็เนี่ยค่ะ ฟังไปสิคะ
เออ ใช
โอเคไห่ มคะเอ่ออย่างเนี้ย
เออเห็นไหมคะง่ายจะตาย
อ๋อ ทันสมัยไหมโอ้โหเท่จะตายเลยใครทำใครบอกว่าทำธุรกิจจอยแอนคอยไม่ประสบความสำเร็จไม่จริงหรอกค่ะ เพราะท่านประธานวางเครื่องมือให้เราหมดแล้วนะโทรศัพท์มือถือ เราก็อยู่ตรงไหนเราก็ใช้โทรศัพท์ถามว่าวันนี้ใครมั่งไม่มีโทรศัพท์มือถือถามหน่อยเถอะไม่มี
ไม่มี
เพียงแต่ถ้าคุณใช้โทรศัพท์มือถือ ตรงนี้เครื่องนี้คุณใช้ให้เป็น เป็นปุ๊บคุณก็เปิดไปดู แล้วก็ present เลย
เออ เห็นไหมคะ
present เลยค่ะนี่คือสำนักงานสาขา
ดูง่ายเลยนะ
นี่คือทั่วประเทศคุณต้องการสะดวกที่ไหนคะ เชียงใหม่เหรอคะเอาละค่ะเดี๋ยวดิฉันจะ
เชียงใหม่เราก็มีค่ะ <chuckles>
กดเลยค่ะเชียงใหม่ค่ะที่ไหนคะ เบตงเหรอคะ กดเลยค่ะเบตง พัทลุงเหรอคะพลื้พัทลุงเลยค่ะ เส้นนี้เส้นนี้เดินทางเส้นนี้เส้นนี้ อ่าจบง่ายๆ
เห็นไหม เออง่ายจังเลยอะ
อุ้ยสะดวกสบายจะตาย
เออจริงๆ นี่คนใหม่ ๆ ดูนี่คือเข้าใจง่ายเลยนะคะ
อืม
ก็เลยแบบ อ๋อเออจริง
ใช่ค่ะ อ๋อเลย
มันมีวิธี มันมีกระบวนการ มันมีเครื่องมือ
ใช่
ไม่ใช่ว่ามาตัวคนเดียวแล้วคิดเองคนเดียวนะ มันไม่ใช่
ไม่ไม่เลยท่านประธานเราในสุดยอดของนักคิดเลย
ใช่ไหมคะ ค่ะ
วางรูปแบบไว้ให้เราเสร็จแล้วท่านดรสมชายสิงห์นี่สุดยอดเลยค่ะ มีที่ไหนอะคะ เชื่อมกันได้หมดเลยเติมมือถือ
อื้อฮือ
เติมวันทูคอเติมทูเม็ดเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะคะ เราจะมีบิลชำระบิลค่าน้ำค่าไฟชำระบัตรเครดิตโอ้ยสุดยอดมากเลยค่ะ
เหรอโอ้โฮ
หาที่ไหนอะคะ
เต็มอิ่มเนาะ
คือครบอะคุณ
มากเลย เออจริง
โทษนะคะคุณมาห้างจอยแอนคอย คุณต้องการอะไรคะ เรามีให้คุณครบเลยค่ะ
ๆมาช็อปปิง ส่วนใหญ่คนก็จะช็อปปิงซื้อของ
ช้อปปิ้งต้องการอะไรคะ เรามีให้คุณครบเลยอะค่ะ
ของกินของดื่ม อ
ครบอะค่ะ
มีครบจริง ๆ นะ
ก็ครบอะค่ะ
เราเข้าเราเข้าไปแล้วก็ เออ ๆ มีครบจริง ๆ
อืม
คือเหมือนกับห้างทั่วไป
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนที่ซื้อ มาซื้อที่นี่เราได้ผลกำไรกลับมา
ใช่ค่ะ โอ้โฮได้ทั้งทุก
แต่แต่ซื้อที่อื่นก็ถามว่าได้ไหมก็ได้แต่มันไม่ได้อะไรกลับมา <chuckles>
ก็ไม่ได้ว่ากันน่ะค่ะ ไม่ได้อะไรอะ ได้แต่สินค้ากลับไป แต่จอยแอนคอยเหนือชั้นและแตกต่าง
นั่นน่ะสิ
แตกต่างเนาะแบบแตกต่างที่สุดยอดมากเลย ท่านคิดได้ไงอะ เอาร้านโชห่วย หรือเอาร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ยกระดับขึ้นมาทำเป็นธุรกิจขายตรง ที่ให้ผู้บริโภคสามารถซื้อตรงจาก ผู้ผลิตไม่ต้องผ่านยี่ปัวไม่ต้องผ่านนายทุน ให้เกษตรกรสามารถซื้อปุ๋ยได้โดยตรง
ค่ะ
ให้คนที่ไม่มีโอกาสสามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเองอะเพราะท่านรู้อยู่แล้วอะคนเดี๋ยวนี้ สี่ร้อย กว่าบาท สี่ร้อยห้าสิบ บาท ท่านดรสมชายอัจฉริยะก็ให้ธุรกิจแล้วให้ร้านแล้วให้สินค้าแล้วไม่ต้องมาเฝ้าหน้าร้าน ไม่ต้องมาจ้างพนักงาน ไม่ต้องมาคีย์เอง ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ใช้เครื่องโทรศัพท์มือถือเนี่ยใช้ให้เป็น แล้วก็สั่งการให้เป็น แล้วก็มีรายได้เข้ามาแค่นั้นเอง
อา ค่ะ เดี๋ยวเรามากลับมาเจาะลึกกันต่อนะคะ แหมยังเข้มข้นอยู่เลยนะคะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ